เป๋นก๋านสืบเนาะ สืบสาน แล้วก็ฮักษา อย่างตี้ผมว่าตะกี้เนาะ แล้วก็ต่อยอดนะครับเนาะ สืบสาน รักษา แล้วก็ต่อยอดนะครับ จ๋นเป๋นตี้อี้นะครับเนาะ อันนี้คือวัฒนธรรมมันก็จะมีในเรื่องของวัฒนธรรมก๋านตานหางข้าวนะครับ ตานหางข้าวบ่ใจ้ว่าตานเฉพาะคนตี้เปิ้นต๋ายหรือผีสางมาล้างโลง เฮาตานหื้อคนเป๋นๆ เปิ้นได้กิ๋น คนเฒ่าคนแก่ได้กิ๋นลาบ ได้กิ๋นแก๋งอ่อม อย่างอี้นะครับเนาะ เอามาเลี้ยงกั๋นตี้ อบต. ตี้นี่ อันนี้เป๋นข้อเสนอนะครับเนาะ แต่ว่าจะเป๋นไปได้หรือไม่นั้นก็อยู่ตี้คณะกรรมการ อยู่ตี้เฮาจะพิจารณาอีกครั้งนึ่งนะครับเนาะ และนอกจากนั้นแล้ว วัฒนธรรมของ อย่างเมื่อก่อนนี้ อย่างตำบลแม่ลานเฮาก็เกยมีตี้ว่าทอผ้า บ่าเดี่ยวนี้บ่มีแล้วเนาะ ทุกหมู่บ้านบ่มีแล้ว เขาอาจจะฟื้นขึ้นมา เพราะว่ากี่เก่าๆ กี่ตี้เขามีนั่นน่ะ เขาอาจจะฟื้นขึ้นมา แต่ว่ามันก็ยากอยู่ มันก็ปุ้น มันจะต้องไปบูรณาการกับก๋านเกษตร ต้องปลูกฝ้ายนะครับเนาะ ปลูกฝ้าย กรีดฝ้าย อะหยังต่างๆ ก็จะต้องไปตางปู๊นแถมโตย อันนี้จะเป๋นวัฒนธรรมทางก๋านเกษตรนี่นะครับเนาะ หรืออาหารนะครับเนาะ อาหาร อย่างเมื่อก่อนนี้ครับเนาะ เรื่องของวัฒนธรรมของอาหาร อย่างเช่น ตางบ้านผมบ้านฮอดเนาะ เมื่อก่อนนี้ไปตี้ไหนก็อายเปิ้นว่าจาวบ้านโต้ง ผมเป๋นคนจาวบ้านโต้งเนาะ มักแก๋งข้าวเบอะนี่นะครับเนาะ <laughs> มักแก๋งข้าวเบือ แก๋งข้าวเบอะนี่นะครับเนาะ เอาไปเอามาประเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมตี้บ้านผมนี่เป๋นอาหาร แก๋งข้าวเบอะนี่เป๋นวัฒนธรรมอาหาร เป๋นตี้ชื่นชอบของแต่ละตี้คนตี้ไปเยี่ยมเยียน เพราะฉะนั้นเวลามีก๋านมีงานอย่างเปิ้นก็จะทำเป๋นข้าวเบอะเนี่ยนะครับเนาะ เป๋นอาหารเลี้ยงเปิ้นนะครับ เป๋นอาหารตี้ขึ้นจื้อของตำบลบัวสลีบ้านผมนะครับเนาะ อันนี้มันเป๋นตี้นะครับ อันนี้เรื่องของอาหาร หรืออย่างตี้เฮาดูในทีวี อย่างอาหารของปากใต้ อย่างข้าวยำปากใต้เนาะ หรือส้มตำของอีสานเนาะ นะครับ เป๋นอาหารอย่างต่างๆ นี่ก็เป๋นถือว่าเป๋นวัฒนธรรมมานะครับ เป๋นวัฒนธรรมเช่นเดียวกั๋น เพราะฉะนั้นอย่างตี้สรุปง่ายๆ ก็คือ คำว่าวัฒนธรรมนั้นบางทีบางคนเข้าใจ๋ว่าเป๋นเรื่องของศาสนาอย่างเดียว ความจริงแล้วมันบูรณาการเข้าด้วยกั๋นหมดเลยนะครับเนาะ อันนี้คือต๋ามความเข้าใจ๋ของผมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างบ่าเดี่ยวเนี่ย อย่างตำบลแม่ลานเฮานี่ ผมว่าจะคือทำทุกหมู่บ้าน หมู่บ้านละหนึ่งโครงการหรือว่าอย่างไรครับ ต้านประธานครับ ต้องมีหมู่บ้านละหนึ่งอย่าง เขาว่าอย่างไรครับ ถ้าเป๋นหมู่บ้านละหนึ่งอย่างนี่เนาะ อย่างเช่นหมู่ 1 ตี้ผมขึ้นได้นะครับเนาะ ตี้ว่าจะคือตางบ้านผาใต้หมู่ 1 คือมีวัตถุดิบอะหยังเขาก็มีพร้อม ผมก็คืออยากจะเป๋นก๋าน สานหรือว่าพายใบตองตึงเนาะ พายใบตองตึง บ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นใบตองตึงแห้ง ถ้าเป๋นตองตึงแห้งก็จะดี แต่ถ้าเป๋นใบตองดิบๆ ก็ต้องเป๋นใบตองตี้มันแก่ เสร็จแล้วเอามาพาย พายเสร็จแล้วก็เฮาก็เอาทับ